ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyofellini ครับ
สวัสดีครับ Yoyofellini นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันนะครับ แล้วก็ระหว่างทางถ้าเราขับรถไปแล้วเจออะไรที่แบบว่า น่าที่จะแวะชม ก็จะพาเพื่อนๆแวะชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเพื่อนๆตามโยโย่มาครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันหรอครับ
ไปเอโรไปอ้อไม่ใช่ไปไซโยกครับ
น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ จากที่พักที่เราอยู่ก็คือประมาณ 35 กิโลเมตรเนาะ แต่ถ้าไปเอราวัณก็คือประมาณ 52 กิโลเมตร ก็เลยวันนี้เลือกที่จะไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันก่อน สำหรับสองข้างทางก็บรรยากาศดีๆ ดีๆ <laughs> บรรยากาศดีมากนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้ขึ้น ทั้งสองข้างทางแล้วก็มีวิวภูเขาภูเขาภูเขา น้ำตกแควใหญ่ This is a แควใหญ่ river นะครับ
แม่น
พอดีอยากให้เพื่อนๆเห็นวิวนะครับ ตรงนี้สวยมาก เนาะ วัดถ้ำเขาจำท่าโป่งธรรมไพบูลย์
In 150 meters, turn right.
อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเราก็เลยแวะมานะครับ เป็นวัดใหม่ น่าจะเป็นวัดใหม่หรือเปล่าครับ คือเราเห็นองค์พญานาคแล้วแบบว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ แล้วก็ วิจิตรตระการตานะครับสำหรับองค์พญานาคนะครับ ว้าว แล้วก็วัดก็เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในนะครับ นกเอี้ยงเยอะมาก
วันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าสวยนะครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยอ่ะ อยู่ด้านหลังตรงนั้นก็คือจะเป็นเขาเนาะ วัดที่นี่นกเยอะมากๆครับ ที่โบสถ์เขาจะมี กำแพงล้อมรอบด้วยองค์พญานาคนะครับ และด้านในก็มีพญาครุฑนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Yoyofellini ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ